สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้นักเรียนมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ กับคุณครูวราพรเหมือนเดิมนะคะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายทอดพันธุกรรมของสัตว์นะคะ ซึ่งการถ่ายทอดพันธุกรรมของสัตว์นี้นะคะ มีลักษณะเหมือนกับการถ่ายทอดพันธุกรรมของพืชจากคลิปที่แล้วที่เราได้เรียนรู้กันเลยนะคะ จุดประสงค์ในการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนจะต้องระบุลักษณะความคล้ายคลึงหรือความแตกต่างของสัตว์ให้ได้นะคะ ข้อที่2นะคะ นักเรียนจะต้องอธิบายลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ให้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เอาละค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับพันธุกรรมของสัตว์ คุณครูก็จะพานักเรียนไปเล่นเกมกันก่อนเลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียนวันนี้ครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาเล่นเกมจับเวลานะคะ เกมจับเวลานี้เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะคะ สำหรับเกมนี้นะคะ เป็นเกมให้นักเรียนดูภาพนะคะ ลูกเต่าในภาพเกิดจากแม่เต่าข้อใดนะคะ จับเวลาค่ะ ติ๊กตอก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  หมดเวลานะคะ นักเรียนหมดเวลาแล้วนะคะ ข้อไหนข้อ 2 ใช่ไหมคะ เราเห็นได้ยังไงว่าเป็นข้อ 2 สังเกตจากลายของเต่าใช่ไหมคะ ว่าเป็นภาพแม่ของเต่ากับลูกของเต่านะคะ ต่อไปค่ะ นักเรียนข้อที่2นะคะ นักเรียนคิดว่าในภาพนะคะ เป็นสัตว์ในภาพนี้มีลักษณะคล้ายคลึงกับ สัตว์ในข้อใดนะคะ เป็นสุนัขทั้งหมดเลยทั้ง3สายพันธุ์ เรามาเริ่มจับเวลากันเลยค่ะ มีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมคะ จับเวลาติ๊กตอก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 นะคะ หมดเวลาค่ะนักเรียน นักเรียนเลือกข้อไหนกันคะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อนี้ค่ะ ข้อ 3 นะคะ สังเกตลักษณะจากอะไรคะ สังเกตลักษณะจากรูปร่างนะคะ แล้วก็ขนค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นข้อที่ 3 นะคะ เป็นปลานะคะ ปลาในภาพนะคะ สัตว์ในภาพนี้มีลักษณะคล้ายคลึงกับสัตว์ในข้อใดนะคะ เรามาเริ่มจับเวลากันเลยค่ะ ติ๊กตอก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 หมดเวลาค่ะนักเรียน ตอบข้อไหนกันเอ่ยมาดูคำตอบที่ถูกต้องค่ะข้อนี้ค่ะนักเรียนข้อที่1นะคะนักเรียนจะสังเกตได้ว่าภาพที่นักเรียนเห็นนะคะเป็นภาพปลาทองใช่ไหมคะซึ่งสามภาพนี้ปลาทองหมดเลยแต่เป็นปลาทองคนละสายพันธุ์นะคะนักเรียนสังเกตจากลายบนหางของปลาทองนะคะเป็นไงกันบ้างคะนักเรียน สิ่งที่นักเรียนทำมาทำได้กันไหมคะถ้าทำได้นักเรียนเก่งมากเลยนะคะอ่ะได้เวลาและจากเกมที่เราได้เรียนรู้ทีนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะบทเรียนที่2นะคะมีชื่อว่าพันธุกรรมของสัตว์นะคะซึ่งพันธุกรรมของสัตว์นี้นะคะมีลักษณะคล้ายกับพันธุกรรมของพืชเลยแต่เป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากสัตว์รุ่นพ่อแม่ไปยังสัตว์รุ่นลูกนะคะซึ่งลักษณะต่างๆของสัตว์เนี่ยก็จะถูกถ่ายทอดโดยต้องเป็นสัตว์ชนิดเดียวกันนะคะจะเป็นสัตว์ชนิดอื่นไม่ได้นะคะซึ่งลักษณะต่างๆที่ถูกถ่ายทอดของสัตว์นั้นก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาโครงสร้าง หูหางขนสีขนที่มีความคล้ายคลึงกันนะคะที่ได้รับพันธุกรรมจากพ่อมาครึ่งหนึ่งจากแม่มาครึ่งหนึ่งนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะการถ่ายทอดพันธุกรรมของสัตว์บ้างลักษณะแรกเราเรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกถ่ายทอดของหูใบหน้าและก็สีขนตัวอย่างเช่นนะคะสุนัขนะคะสองพันธุ์นี้มีลักษณะที่แตกต่างกันไปเพราะคนละพันธุ์นะคะก็จะถูกถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมที่ต่างกันด้วยถึงจะเป็นสุนัขเช่นเดียวกันแต่คนละสายพันธุ์สังเกตว่าสุนัขพันธุ์ เดลมิเชียนนะคะจะมีลักษณะใบหูที่พับลงส่วนสุนัขไทยหลังอานนะคะจะมีลักษณะที่เป็นหูตั้งนะคะนี่คือความแตกต่างของการถ่ายทอดพันธุกรรมของสัตว์แต่ละชนิด ลักษณะพันธุกรรมที่2ของสัตว์ที่ถูกถ่ายทอดก็คือสีตานะคะ หรือลักษณะของดวงตาจะแตกต่างกันตัวอย่างเช่นแมวแมวจะมีลักษณะตาสีฟ้าซึ่งแมวแต่ละพันธุ์มีลักษณะตาที่แตกต่างกันไปและมีลักษณะดวงตาที่ต่างกันด้วยนะคะนักเรียนและลักษณะของกบกบก็จะมีลักษณะดวงตาที่เป็นลักษณะกลมสีแดงเห็นไหมคะความแตกต่างจะต่างกันที่พันธุกรรมของสัตว์แต่ละชนิด ต่อไปเรามาดูลักษณะพันธุกรรมที่เกี่ยวกับลวดลายบนผิวหนังของสัตว์ตัวอย่างเช่นเสือเสือจะมีลวดลายสีที่ถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานเช่นเดียวกับม้าลายที่ถูกถ่ายทอดลวดลายบนผิวหนังไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ ลักษณะของปากนะคะ ปากตัวอย่างเช่นนะคะ ลักษณะของปากวัวจะมีลักษณะที่หนาเทียบกับลักษณะปากของเหยี่ยวนะคะ จะมีลักษณะที่ แหลมนะคะ ซึ่งลักษณะเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันสามารถปรับตัวให้อยู่กับธรรมชาติได้นะคะ ด้วยอะไร เช่นเหยี่ยวมีลักษณะปากที่แหลมเพื่อใช้ในการไล่เหยื่อจิกเหยื่อนะคะ นี่คือการถ่ายทอดพันธุกรรมของสัตว์นะ ต่อไปค่ะ เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกถ่ายทอดของหาง ตัวอย่างเช่น หางม้า ม้าเนี่ยจะมีหางและหางที่ยาวแล้วก็มีขนบริเวณหางนะคะ แต่เทียบกับจิ้งจกนะคะ จิ้งจกบริเวณหาง หางของจิ้งจกยาว แต่หางจิ้งจกจะไม่มีขน นี่คือลักษณะที่ถูกถ่ายทอดนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกถ่ายทอดในลักษณะของเท้า เท้าช้าง กับเท้าไก่ มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมสู่ลูกต่างกันนะคะ ต่างกันหมายความว่าช้างก็จะมีเท้าที่ใหญ่ถูกถ่ายทอดไปลูกช้าง ลูกช้างก็มีเท้าใหญ่ นะคะ มีหูที่กลางใหญ่ ลูกช้างออกมาก็มีลักษณะหูกลางใหญ่ ส่วนไก่มีลักษณะ เท้าที่แหลมนะคะ แบ่งออกเป็น3ซีก ซึ่งเท้าของไก่เนี่ยก็จะถูกถ่ายทอดไปยังลูกนะคะ นี่เรียกว่าลักษณะของเท้าที่ถูกถ่ายทอด ต่อไปลักษณะของเกล็ด สัตว์บางชนิดนะคะ สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยจะมีเกล็ดใช่ไหมคะ ตัวอย่างกิ้งก่ากับงู กิ้งก่าเนี่ยมันสามารถ มีเปลี่ยนสีได้ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับพันธุ์ของกิ้งก่านั้นๆด้วยว่าสีที่มันเปลี่ยนเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ตามธรรมชาติที่ถูกระบุขึ้นมา ตัวอย่างเช่นบนหน้าจอนะคะ กิ้งก่านี้มีลักษณะสีเขียวน้ำเงินแดง ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะเพื่อเพิ่มลวดลายความสวยงามให้กับตัวของมันเอง รวมไปถึงงูที่อยู่บนหน้าจอเช่นกัน แต่งูแต่ละพันธุ์แต่ละชนิดมีลวดลายที่แตกต่างกันด้วยไม่เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาสรุปการถ่ายทอดพันธุกรรมของพืชและก็ของสัตว์นะคะ พืชสามารถถ่ายทอดพันธุกรรมนะคะ จากพืชรุ่นพ่อแม่ไปยังรุ่นลูกได้โดยการถ่ายทอดในลักษณะของลำต้นใบดอกผลนี่คือลักษณะเด่นๆที่พืชถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกนะคะ ส่วนสัตว์นั้นนะคะ มีการถ่ายทอดพันธุกรรมจากสัตว์รุ่นพ่อแม่ไปยังสัตว์รุ่นลูกนะคะ โดยถูกถ่ายทอดพันธุกรรม ลักษณะโครงสร้างของร่างกาย ใบหน้า ขนดวงตา สีขนนะคะ นี่คือลักษณะที่ถูกถ่ายทอดทั้งพืชและสัตว์นะคะ จากที่เราได้เรียนรู้มาตั้งแต่ต้นชั่วโมง ยันมาถึงท้ายชั่วโมง คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาทดสอบหรือท้าทายความรู้ที่เราได้เรียนมาในกิจกรรมท้ายบทของเราค่ะ กิจกรรมท้ายบทของเรานะคะ ให้นักเรียนนะคะ ตอบคำถาม และเขียน คำตอบที่ถูกต้องว่าลักษณะที่คล้ายคลึงของพืชและสัตว์นะคะ ในภาพเนี่ยมีลักษณะอะไรบ้างที่คุณครูกำหนดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะใบงานนะคะ รูปที่หนึ่งนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าในภาพเป็นรูปเสือ เสือกับแม่เสือมีลักษณะคล้ายคลึงกันอย่างไรบ้าง นักเรียนลองตอบคุณครูสิคะ คุณนักเรียนมีคำตอบในใจแล้วใช่ไหมคะ อย่างแรกที่เราเห็นคือลวดลายของเสือใช่ไหมคะ และอะไรบ้าง สีขน ดวงตา ใบหน้า นี่คือลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกถ่ายทอดจากแม่เสือหรือพ่อเสือไปยังลูกเสือนะคะ ภาพที่สองนะคะ เป็นภาพกล้วยไม้ จะสังเกตได้ว่าภาพกล้วยไม้ถูกถ่ายทอดพันธุกรรม อะไรบ้างคะ ภาพที่นักเรียนเห็นลักษณะเด่นคือสีของดอกกล้วยไม้ใช่ไหมคะ สีของดอกกล้วยไม้มีลักษณะสีม่วง และลักษณะของใบของกล้วยไม้มีลักษณะเรียวยาวใช่ไหมคะ นี่คือตัวอย่างในการตอบนะคะ 3นะคะ เป็นภาพของแมวนะคะ แมวมีลักษณะใดบ้างที่เหมือนกัน ลักษณะใบหน้า ลักษณะของหู ลักษณะของดวงตา ลักษณะของสีขนนะคะ นี่คือการถ่ายทอดความคล้ายคลึงที่สัตว์และพืชถ่ายทอดมายังรุ่นลูก และสุดท้ายเป็นภาพของนกกระยาง นกกระยางสองตัวนี้มีลักษณะคล้ายคลึงหรือเหมือนกันเลย ซึ่งการที่ภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยถูกถ่ายทอดในลักษณะไหนตัวอย่างแรกเลยคือปากของนกกระยางมีลักษณะเรียวยาว 2คือสีขนนะคะ ขนของมันมีสีขาวและดำเหมือนกันเลย นี่คือลักษณะที่ถูกถ่ายทอดไปยังรุ่นลูก ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะ ลักษณะสัตว์ที่มีความคล้ายคลึงกันนะคะ เราจะบอกว่าเป็นสัตว์ที่มีหน้าตาเหมือนกันนะคะ ส่วนลักษณะสัตว์ที่ต่างชนิดกันนะคะ ก็จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกัน ตัวอย่างเช่น แมวกับนกกระยาง จะมีลักษณะที่เหมือนกันไหมก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะนักเรียน นี่คือตัวอย่างในการทำกิจกรรมท้ายบทแต่นักเรียนสามารถตอบได้นอกเหนือจากที่คุณครูตอบได้นะคะถ้านักเรียนสังเกตภาพแล้วนักเรียนเห็น ลักษณะอื่นๆที่มีความคล้ายคลึงมากกว่าที่คุณครู ทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนสามารถตอบได้เลยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะต้องไปแล้วนะคะแล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะนักเรียนบ๊ายบาย